นะครับก็เลยมอบหมายท่านรองนะครับโดยการนำของท่านรองสุรพงษ์เอื้อเฟื้อครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำประแสครับ ท่าน ดรนวินเจริญพรครับท่านรองนายกเทศมนตรีตำบลปากน้ำประแสครับ ท่านพรชนกสุรินทร์ครับนะฮะสทนะสมาชิกสภาเทศบาลตำบลปากน้ำประแสด้านหลังครับด้านหลังนะครับปอกมะม่วงมันประแสให้จะให้ทานนะครับครับกำลังปอกมะม่วงนะครับ ท่านสท เจเลขวัญเย็น อยู่ครับ <laughs> นะครับเตรียมตัวไปออกกำลังกายครับ <laughs> นะก็มารอต้อนรับท่านนะครับ ส่วนข้าราชการประจำนะครับโดยการนำของท่านปลัดเดชฤทธิ์สิมสิริครับ
ใส่หมวกไม่เห็นหัว
นะครับ
เลยมองไม่รู้
ท่านนันทาบุญช่วยเหลือครับท่านรองปลัดเทศบาลตำบลปากน้ำประแสครับอยู่ด้านหลังนะครับ
เราจะเห็นหัวอย่างเดียว
แล้วอีกท่านนะครับท่านผอ.อนัญญาบุญยประสายครับท่านผอ.กองช่างครับผม ครับส่วนผมเอกชัยเนตรมณีครับรักษาการหัวหน้างานส่งเสริมการท่องเที่ยวครับสวัสดีครับท่านครับ